สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับ และตอนนี้เริ่มเกมForsaken World นะครับ ไม่จะพูดเป็นเอฟสคูลซะแล้วมันชินนะห่างหายจากเกมนี้ไป โอ้โห นานนะ น่าจะหลายเดือนแล้วแหละ ไม่รู้เลยว่ากี่เดือน มันน่าจะหลายเดือนแล้วแหละ จาก ต้นปีมั้ง <laughs> อันนี้ก็ปลายปีแล้วนะ ห่างหายไปนานมากกับเกมนี้ ผมก็ไม่เล่นต่ออีกเลยนะ เพราะว่า มันมีในเรื่องไง ก็เลยไม่เล่นต่อ แค่เข้ามาล็อกอินแค่นั้น นะครับ โอเค ก็รับของไปก่อนแล้วกัน โอเค รับของก่อน รับของ แค่นั้นแหละ แล้วก็ไป อัปเกรด เสียงเพลงดังไปไหมเสียงเพลงจะดังมากนะตอนนั้น ไม่รู้เดี๋ยวไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นสักเท่าไหร่เลยไม่ค่อยรู้ เสียง ตรงไหนวะ ตรงนี้ เบาเลยจ้าเบาเลยเบาว่าไปเลย โอเคสัก20เอฟเฟกต์สัก50เสียงพูดสัก50แล้วกัน มันมีซับให้อยู่แล้วนี่เกมนี้ โอเค ไป สอบถามเรื่องมือกับเซรา ไปต่อเลยครับ ไปต่อรวดเร็วเลยทีนี้ แล้วใครคือเซราวะ อ๋อ ต้องอยู่ตรงนี้ โอเค โอ้โห ไม่ได้กลับไปเล่นนาน ไม่เคยรู้เท่าไหร่แล้วจริงๆ โอเค นี่ไง เจอเซรา อ๋อ ต้องกดตรงนี้ แล้วไงต่อ ไปตรงนี้ คือมันขึ้นสายรุ้งไป อ๋อคนละเซรากัน
อัศวินผู้กล้าหาญหวังว่าเจ้าจะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเพื่อมาปกป้องอาณาจักรคอมมานโด
สัญญาแห่งเทพทำให้พวกเราเสียเปรียบมากเกินไปจริงๆ จิตวิญญาณของข้ายังคงอ่อนแอ จึงไม่สามารถต่อสู้กับโอดิสซีได้จริงๆ คุณสามารถทำให้ภูตต้นไม้ราศียอมรับในตัวคุณได้ ซึ่งนั่นก็เพียงพอที่จะได้แสดงถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณ โอเค ข้านอนหลับอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานมากแล้ว ข้าไม่เคยเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันในอาณาจักรเท่าไหร่นัก คุณไปหาฮาวเวิร์ดสามีของข้า เขารู้ดีว่าข้าจะต้องทำอะไรต่อไป โอเคหาฮาวเวิร์ด Who is Howard? Howard อยู่ไหน โอเคอยู่นี่
อาณาจักรคอมมานโด ต้องการเจ้า
โอเค ไปที่วิหาร โอเค cutscene
นี่คือปีกขนอินทรีที่ข้าได้ระหว่างการเดินทาง พลังของมันยังหลับไหลอยู่ เจ้าต้องปลุกมันขึ้นมา
โอเคปลุกปีก อินโดปลุกปีกว่ะ เรียบร้อยสวมปีก โอเค ได้ของใหม่ว่ะ ปีก โอเค
ข้าดูออกมันชอบเจ้า
สัตว์แล้วมึงปล่อยกูอีกนะ
มีมันเป็นตัวช่วย ให้เจ้าไปที่ไหนก็ได้ที่เจ้าอยากไป
โอเค แต่มึงปล่อยกูซะโอ้โหอย่างกูไม่มีค่าเลย อยู่ทหารก็หาย
ไปดินแดนขั้วโลกผู้กล้า ข้าสัมผัสได้ว่าอาวุธเทพหวยหาทิศทางนั้นมันต้องมีอะไรอยู่แน่ๆ
โอเคไปหาขั้วโลกเหนือ ขั้วโลก
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง กดที่นี่เพื่อกดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
โอเค ปิด บอกลาลาเซีย
หากเจ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้
ไปกันเลย วับไปวับมา โอ้โห
หลังกองทัพพายุถูกขับไล่ ประเทศเอพิริโอกลายเป็นนครรัฐที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์
อืม
เพื่อระลึกถึงราชาผู้เสียสละเอพิริโอ เมืองหลักจึงใช้ชื่อเซนการ์ด
รีเซนการ์ด
เซนการ์ดเอาจริงเอาจัง ปกป้องความสงบสุขของคนในนครรัฐตลอดไป
โอ้โหโพไซดอนแต่ไม่ใช่ เมืองรีเซนการ์ด โอเคไปรายงานให้เจ้าชายน้อย
เจ้ากลับมาจากที่แห่งต้นกำเนิดงั้นเหรอ โอ้พระเจ้า ที่แห่งต้นกำเนิดสามารถไปถึงได้จริงๆเร็วเข้าบอกประสงค์เทพเจ้าให้ข้าทราบที
โอเคบอกก็บอก ไปหาพันธมิตรภูเขาผู้ประชาการโอเคตรงนี้
เราชาวพันธมิตรภูเขาไม่มีกำลังพลไปต่อกรด้วยหรอก
อ๋อ
หากไม่รู้จะทำยังไง
โอเค
ก็ไปถามคนที่กำลังว่างๆดูสิ
สอบถามคนแคระที่มาหา คนแคระ
เด็กๆในหมู่บ้านของพระหายตัวไปพวกเราหมดปัญญาอย่างดีที่ได้ความช่วยเหลือจากเซนการ์ด
โอเค
ทหารใหม่ คนแคระคือพันธมิตรของเรา พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ เราต้องไม่ปฏิเสธ แต่ตอนนี้เจ้าต้องไปที่แคมป์ฝึกใจราชสีห์ก่อน ห้ามหนีการฝึกเด็ดขาด
โอเคไปที่แคมป์ฝึก ให้กัปตันโมเดนทราบ ทำไมคุยกันหลายคนจังเว้ย
ไปที่พื้นที่ฝึกฝน อัศวิน จงเอาชนะตัวเองให้ได้
โอ้คุณเป็นคนที่ข้าขอให้อิลิเลียดูแลก่อนหน้านี้ใช่ไหมไม่เลวนี่ดูเหมือนคุณได้ตัดสินใจเส้นทางตัวเอง ได้เริ่มต้นการเดินทางเพื่อแสวงหาพลัง แต่ไม่เพียงพอหรอก แม้ว่าคุณจะรับพลังแห่งพรในการปลุกอาชีพของคุณแต่ข้าไม่รู้สึกถึงความเร่งด่วนในการเผชิญกับสงคราม จาก ข้าไม่คิดว่าคุณเข้าใจความชอบของคุณ เหรอ โอเคเต็มตัวฝนวะ ไหนวะ ไม่แต่พลัง เหนือชั้น อ๋อลั่นกดสกิลลั่นอีก โอเค อะไรเน็ตเม็ดเดียวจอด โอพีชิบหาย ร้อยเผาไฟ ยิงดับเรียบร้อย ตัวแล้วนะ ไม่รู้ว่าแวมไพร์ นั่นมั้ง แวมไพร์ที่ขังแวมไพร์ที่มีพลังแข็งแกร่งเหนือใครๆ เออ อ๋อมันเปิด auto ให้นี่หว่า ออก
เจ้าผ่านการทดสอบของเรา แถมยังทำได้อัศวินแสวงพ่าย มีแค่พละกำลังยังไม่พอ ในฉากสำคัญสำคัญจะขาดชุดตัวเก่งได้ยังไง
อ๋อ เอานี่ไป นี่คือของขวัญจากกลุ่ม ใจราชสีห์เป็นคำอวยพรจากทุกคนที่มอบแก่เจ้า ขอให้เจ้าความพ่ายแพ้
กดปุ่มใช้ไอเทม
โอเค ใส่ชุด
เลือกแฟชั่น สวมแฟชั่น
งอใส่ งอชุดนั่งดีอยู่เหมือนกันนะ
กดที่นี่เพื่อปิดหน้าต่าง
อาวุธ เอาปืนดีกว่า ดูเรียบดี ตุ๊กตา เอาทรงผม เอาสีนี้ดีกว่า สีม่วงชมพูชมพู
กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
เขาเด็กดูตกใจมาก คือที่อะไรวะ
ว้าว นักผจญภัยผู้สง่างาม เท่มากๆเลย
โอเค ทำไปกี่ต่อ เท่เกิน ในชุดชุดอย่างดี โอเค เจอแล้ว
นี่นักผจญภัยที่เหม่อๆตรงนั้น เธอได้ฮิวเตี้ยเกินไป ขึ้นเรือเหาะไม่ได้ ช่วยฮีได้ไหมอ่ะ
อ๋อ ถ่ายภาพเรือเหาะ
ที่นี่เพื่อเริ่มถ่ายภาพฉากทำการถ่ายภาพ
โอเค แม่ มุมดีเกิน
กดที่นี่เพื่อปิดหน้าต่าง
โอเค
กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
ไป เรียบร้อย ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อย
ขอบคุณมากเธอได้ฮิวสนุกจัง กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง
มึง โปรสนุกแต่มึง ไม่ใช่คนถ่ายนะเว้ย
รับรางวัลรวบรวม
มันจะโดนไหม ทำหน้าปกคลิป ได้อยู่มั้ง เอาไป เรียบร้อย อนุญาต ไป สดๆอย่างนี้แหละ
กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
ไปหาเฮนรี่
อัศวินหนุ่มสาวช่วยไปร้านเหล้าโตโต้ แล้วซื้อเหล้าน้ำผึ้งไม้ข้าแก้วหนึ่งได้ไหม
ได้ ซื้อเหล้าโตโต้ ซื้อเหล้าน้ำผึ้ง อ๋อ นี่น้ำผึ้ง
โอ้ หน้าใหม่
เรียบร้อย
โดนตาเฒ่าเฮนรี่หลอกให้มาซื้อเหล้าอีกแล้วสินะ
อ๋อ นี่กูโดนหลอก
แต่เหล้าของตาเฒ่าเฮนรี่โดนขโมยไปแล้ว
ดูวันนี้ถือว่าไม่เลวได้เหล้ามา2 ขวดค่อยอารมณ์ดีหน่อย
เจ้าพวกเซนการ์ดระวังตัวมาก เราซุ่มอยู่1 สัปดาห์ ไม่ได้เรื่องอะไรเลย
เจโต้อย่างเท่ นี่ชุดอย่างเท่นะจริง
ไอ้พวกกองทัพหมาหัวเน่า เข้ามาในเมืองเซนการ์ดจริง ๆ ด้วย
งออย่างเท่
เฮ้ ถูกพบตัวจนได้ งั้นตายซะ
ตายไปซะ
ฮะ
จริงๆไม่จอหรอก พลังของผมมันนี่เกินนะจริงๆเพราะว่าผมมีการอัปเกรดมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ
เงาของพายุอยู่ทั่วทุกที่
คือรับรางวัลไปแล้วก็อัปเกรดเองไป ไม่ได้ปล่อยตัวเองอยู่เฉยๆ
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง
พลังก็เลยจะโอพีมา โอเคล็อกอิน7วัน
กดที่นี่เพื่อเปลี่ยนหน้าต่าง
เรียบร้อย
กดปุ่มใช้ไอเทม
ใช้ รับ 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 ใช้ ใช้
กดปุ่มใช้ไอเทม
ใช้ โอ้โหเฮียพลัง พุ่งพรวดบอกเลย
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง
โอ้เทพ
กดที่นี่เพื่อเปลี่ยนหน้าต่าง
อ๋อเดี๋ยวตีบวกเรียบร้อย กลับหาโตโต้โตโต้จะเป็นนี่ปะ เครื่องนอนปะโตโต้ ไม่ <laughs> ใช่
เจ้าพบสายลับของกองทัพพายุจริงๆเหรอ สมกับที่ท่านฮาวเวิร์ดบอกว่าเป็นดาวที่สุกสกาวขึ้นเรื่อยๆ เอาเหล้าตาเท่าเฮนรี่ไปได้เลย
โอเค
ท่านฮาวเวิร์ดให้เจ้าเข้าร่วมการทดสอบแห่งแสง
14
ตามเข้ามาเร็ว
ไปเรียบร้อย
กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
ผมขอได้เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วกันแล้วค่อยตัดจบนะครับ นั่นแหละตัดจบคลิปนะครับ
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง
เดี๋ยวคลิปนั้นผมพยายามให้มันยาวขึ้นนี้แล้วกัน แต่คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อน
กดปุ่ม
โอเคท้าทาย ดูซิว่าจะเป็นยังไง ไม่ต้องออโต้เซ่ขอตัวเดียวพอ เรียบร้อย ออก โอเค ไปหาบลูก โอเค
งานแห่งแสงคือทีมที่ประกอบด้วยเหล่าผู้แข็งแกร่ง หากเจ้าแบกรับความหวังของคอมมานโดไม่ได้ก็ไม่สมควรจะได้รับความช่วยเหลือจากเรา
ตัวผมไปหาบลูกที่ออโต้เวลาเข้าต่อสู้ตัว ผมจะได้มันนวดเอง โอเค เรียบร้อยผ่าน ง่ายดายชิบหายเลย งอโล่ทอง
ผู้สร้างงานแห่งแสงเผ่าเลือดรุ่นแรกสามีเทพธิดาเฉียง
นิโดได้เกียรติยศ
พ่อของข้าฮาวเวิร์ดให้เจ้าเข้าร่วมงานแห่งแสง
งอเป็นไงล่ะ จบยัง โอเคจบแล้ว งั้นผมขอจบ ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับเกม Forsaken World นะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ